สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เรามาศึกษาเรื่องราวของเส้นทางชีวิต ของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกันต่อนะครับ ก็ให้ท่านลองสำรวจดูนะครับว่า ท่านมีเส้นกากบาท กลางฝ่ามือหรือไม่ครับ อาจจะมี ข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง จะเป็นเส้นที่อยู่ ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองนะครับ ลักษณะนิสัยส่วนตัวของผู้ที่มีเส้น กากบาทกลางฝ่ามือนั้น โดยพื้นฐานเป็นผู้ที่รักสงบนะครับ เพราะเขารู้สึกว่าเวลาอยู่ อย่างสงบแล้ว เขาจะมีพละกำลังเพิ่มขึ้น มีความสงบในจิตใจ ต่างจากเวลาที่อยู่ท่ามกลางผู้คนที่เบียดเสียดจอแจ หรือมีความคิดสับสน บ่อยครั้งที่มีผู้มาชวนเขาไปงานสังคม งานรื่นเริง งานปาร์ตี้ สังสรรค์ต่างๆ แทนที่เขาจะดีใจ เขากลับรู้สึกไม่ชอบ เขาอยากจะมีชีวิตอยู่อย่าง สงบเป็นส่วนตัวมากกว่า ยิ่งในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ ต่างๆ ที่อยู่กันดึกดื่นค่อนคืนบางครั้งไปนั่งตีสองตีสามเขาก็ถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าทำไมต้องมาด้วยเสียเวลามาก แล้วก็นึกตำหนิตัวเองอยู่ในใจว่าไม่น่ามาเลย เขาสามารถ อยู่กับตัวเองมีความสุขกับการอ่านหนังสือ การฟังเพลง วาดรูป ทำสวน งานประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ เขามีความคิดสร้างสรรค์มากมาย เขาสามารถอยู่กับตัวคนเดียวอยู่เป็นวันๆโดยไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเลยด้วยซ้ำ เขากลับรู้สึกว่าเวลาที่เขาได้อยู่ตามลำพังนั้น เป็นเวลาที่เขาได้พักผ่อน เป็นเวลาที่มีคุณค่ายิ่ง ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีหลายครั้งเกิดขึ้นยามที่เขาอยู่ตามลำพัง อยู่กับงานอดิเรก หรือการเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่แปลกๆใหม่ๆ เขาชื่นชอบเป็นพิเศษกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขา ทะเล เขาจะสัมผัสกับสายลมแสงแดด สิ่งเหล่านี้ล้วน ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเขาได้เป็นอย่างดียิ่ง ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่สามารถกระตุ้นและเสริมพลังให้กับ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือได้เป็นอย่างดี มีบ่อยครั้งที่เขาถูกเชิญไปตามงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ท่านก็อย่าหวังว่าเขาจะอยู่จนเลิกงานนะครับ เพราะเขาเหล่านั้นจะหาโอกาส กลับมาก่อนที่ท่านจะรู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ถ้าเขาจำเป็นต้องอยู่ในงานนั้น เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะสูญเสียพลังไปเป็นอย่างมาก บางทีในวันต่อมาหลังจากงานเลี้ยงสังสรรค์นั้น เขาไม่อยากลุกจากที่นอนด้วยซ้ำ การอยู่กับตัวเองนั้นจะทำให้เขามีเวลาที่ไตร่ตรองขบคิดวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ จากที่เขาได้เก็บรวบรวมข้อมูลมา บางทีในช่วงเวลาว่างที่เขาทำงานอดิเรกตามลำพัง สมองเขาอาจจะคิดถึงเรื่องงาน ถึงเรื่อง ส่วนตัว เรื่องของการพักผ่อน หรือแม้แต่อุปนิสัยของเพื่อนฝูงที่เขาได้ไปเจอมา ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่น เนื่องจากเป็นผู้ที่มีสมาธิจิตดี มีจิตที่ตั้งมั่นและมีความละเอียด สิ่งเหล่านี้ติดตามเขามาจากการสั่งสมการฝึกสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ ผู้คนมากหน้าหลายตาที่เข้ามาหาเขานั้น เขาจะรู้ทันทีว่าแต่ละคนนั้นมีอุปนิสัยใจคออย่างไร มีความซื่อตรงหรือว่ามีเล่ห์เหลี่ยม ที่มาหาเขานั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไร หวังผลประโยชน์อย่างไร บางทีเข้ามาโกหก เขาก็รู้ว่ามาโกหกเขา แต่เพียงแต่เขาทำเป็นไม่สนใจเท่านั้นเอง หากในชาติภพนี้ได้มีโอกาสปฏิบัติ สมาธิภาวนาต่อ จะทำให้จิตวิญญาณเขา พัฒนาสู่จุดที่สูงขึ้น หลายท่านสามารถสัมผัสพลังงานที่เหนือมิติ ไปที่สถานที่ต่างๆ ก็จะรับรู้ถึงสภาวะแวดล้อมรอบตัวเป็นอย่างดี บางทีรู้ถึงเหตุการณ์ร้ายที่อาจจะเกิดล่วงหน้า ทำให้ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เสมอ เขามักจะ ได้ยินเสียงต่างๆที่คนทั่วไปบางทีไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เห็น หากเข้าในทางธรรม จิตวิญญาณเขาจะสามารถพัฒนาได้รวดเร็วกว่าคนทั่วไป หากทำบุญสร้างกุศลบารมีผลบุญนั้นจะส่งเสริมกลับมาสู่ชีวิตเขาอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากเผลอไปทำผิดทำชั่วไม่ว่าจะเป็น วาจาใจหรือการกระทำ ผลแห่งการกระทำนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาเขาอย่างรวดเร็วเช่นกัน คนปกติเวลาทำผิดคิดชั่ว ผลกรรมก็จะสะท้อนกลับมาตามห้วงระยะเวลาแห่งกาล แต่ถ้าหากผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไปเผลอทำผิดศีลทำผิดคิดชั่ว ผลนั้นจะกลับมาอย่างรุนแรงและรวดเร็วเสมอ สิ่งเหล่านี้เกิดมาจากสัญญาเดิมที่เขาลงมาจุติในโลกมนุษย์นี้ก็เพื่อสร้างเสริมบุญบารมี สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยิ่งขึ้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าเผลอไปทำผิดคิดชั่ว ผลกรรมจึงสะท้อนกลับมาหาเขาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดไปจากสัญญาเดิมนั่นเองครับ การลงมาจุติในโลกมนุษย์มาทำงานสืบทอดพระพุทธศาสนาและสร้างบุญบารมีในยุคนี้ถือว่าไม่ง่ายนักนะครับ เพราะว่าโลกในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่มีสัตว์นรก เปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดเป็นจำนวนมาก มีเพียงจำนวนน้อยเท่านั้นที่มาจากเทวโลกที่มาจุติเพื่อสร้างกุศลบารมีต่อไป ดังนั้นจะเห็นว่าโลกเราจึงเต็มไปด้วยความวุ่นวายต่างๆนานา น้อยครั้งที่จะมีคนดีมีบุญบารมีเข้ามาช่วยกันเสริมสร้างเพื่อให้โลกนี้ยังดำรงอยู่อย่างสันติสุขและมีความสุขต่อไป การที่ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นอาสาลงมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อทำภารกิจในการสืบทอดพระพุทธศาสนานี้เอง แสดงถึงจิตใจอันกล้าหาญความแน่วแน่เด็ดเดี่ยว เพราะฉะนั้นท่านจะสังเกตได้ว่าจิตใจส่วนลึกของท่านนั้น จะมีพลังของความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวติดตัวมา บางครั้งไปเจอสถานการณ์ที่มีคนไม่ดี คนมีอิทธิพล คนที่มารังแกสังคมและรังแกคนอ่อนแอ ในขณะที่คนทั่วไปก็กลัวคนเหล่านี้ แต่สำหรับท่านเองท่านจะไม่เคยหวั่นเกรงกับพวกอันธพาลเหล่านี้เลย นั่นเป็นเพราะคุณธรรมคุณความดี ความกล้าหาญที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาตินั่นเองครับ คนทั่วไปที่มารู้จักท่านมักจะชมชอบท่านเนื่องจากนิสัยที่มีความดีความกล้าหาญและชอบช่วยเหลือผู้คนนั่นเองครับ บ่อยครั้งที่ท่านมักจะถามตัวเองว่าท่านมาอยู่ในโลกนี้ทำไม และมีแรงขับเคลื่อนในจิตใจอยู่เสมอให้ท่านแสวงหาการทำบุญทำกุศลการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า นั่นเป็นแรงขับจากภายในของท่านครับ และถ้าท่านเผลอไปทำผิดคิดชั่ว สิ่งเหล่านั้นก็จะมาทำร้ายจิตใจท่านในเวลาต่อมา บางครั้งคิดอีกหลายรอบทีเดียวนะครับ ที่ท่านเลือกมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ เพราะว่าภพภูมิมนุษย์เป็นภพภูมิที่ดีที่สุดในการสร้างกุศลบารมีครับ ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีสติปัญญาน้อยเกินไป ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็โดน ทุกขเวทนา โดนลงโทษจนไม่มีเวลาที่จะได้ฟังธรรมหรือปฏิบัติธรรม แต่ถ้าอยู่ในเทวโลกก็มีแต่กินบุญเก่า เพราะว่าเทวโลกนั้นไม่รู้จักความทุกข์ความยากลำบาก ดังนั้นการจุติในโลกมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุด โดยพื้นฐานอุปนิสัยของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เขาไม่ใช่คนที่ดุร้ายหรือขี้โมโหหงุดหงิดนะครับ เขากลับเป็นคนที่มีความเรียบร้อย สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอครับ สิ่งนี้เป็นพื้นฐานทางจิตใจที่เขาสั่งสมมานาน บางครั้งแม้เห็นสัตว์ตัวเล็กๆที่บาดเจ็บที่เจ็บป่วย เขาก็เก็บมารักษา เขามักจะหาเวลาว่างไปช่วยเหลือผู้คนที่ยากลำบากเสมอ ไม่ว่าจะไปตามบ้านพักคนชราที่ถูกลูกหลานทอดทิ้ง หรือไปตามบ้านเด็กที่พิการเพื่อช่วยเหลือ ตามศักยภาพที่มี สำหรับในการคบคนนั้น ในชีวิตของเขานั้นรู้จักผู้คนมากมาย จากลักษณะนิสัย ที่มีพื้นฐานที่ดีของเขานั่นเอง แต่การเลือกมิตรแท้เขาจะค่อนข้างจะพินิจพิจารณา เพราะว่าเขาไม่ได้ว่าจะคบทุกคนมาสู่ชีวิตเขานะครับ หลายคนจึงมักมองว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเป็นผู้ที่มีโลกส่วนตัวสูงและไม่ค่อยจะสนใจ ผู้คนมากนัก เพื่อนที่เขาคบกันนั้นมักจะมีอุปนิสัยใจคอไปในทางเดียวกัน มีความรักสงบ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ เวลาคบกันแล้วไม่อึดอัด มีความสุข แม้จะมีเพื่อนไม่มากแต่เป็นเพื่อนกลุ่มคุณภาพ ที่ล้วนเสริมพลังให้กันและกันเป็นอย่างดี ผิดกับเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวที่เอาแต่ สวนเสเฮฮาเมาเหล้าไปวันๆ ผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์และมีความคิดสร้างสรรค์ในหลายๆด้าน บางท่านจะถนัดในงานศิลปะ การวาดรูป การปั้น งานดินเผา หรือบางคนจะถนัดในงานเขียน งานประพันธ์ หรือบางคนก็เก่งในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และบางคนก็อาจจะชอบในเรื่องของการเกษตร หรือแม้แต่การทำอาหารก็สามารถสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใคร หลายครั้งท่านจะพบว่านวัตกรรมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ไอเดียความคิดใหม่ๆ ล้วนเกิดมาจากผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั่นเอง ในเรื่องของการทำงาน เขาจะเป็นผู้ที่มีความคิดที่ละเอียดลึกซึ้ง เขาเข้าใจจิตใจของผู้คน จุดอ่อนและจุดแข็งของผู้คนในสายงาน เขาจะเข้าใจถึงลักษณะงานของแต่ละแผนกขององค์กร ดังนั้นหากท่านได้ปรึกษาเขาในการวางคนวางระบบงานแล้ว เขาจะให้คำปรึกษาท่านได้อย่างดียิ่ง เขาไม่ได้ใช้ความสามารถและความคิดอันลึกซึ้งนี้หาประโยชน์เข้าหาตัวเองนะครับ แต่เขาจะสร้างความคิดบูรณาการความคิด และสร้างประโยชน์ให้กับองค์กรและส่วนรวมเสียมากกว่า เพราะเขารู้สึกเขาชอบแบบนั้น เขามักจะเป็นผู้ที่ชอบให้ความรู้สึกที่ดีต่อผู้อื่น ให้กำลังใจต่อผู้อื่น และให้การสนับสนุนในส่วนที่เขาสามารถทำได้ ในการทำงานนั้น เนื่องจากเขามีองค์ความรู้ค่อนข้างมาก เขาจะเลือกวิธีการในการทำงานที่ไม่เหมือนใคร และหลายครั้งเขาสามารถทำงานนั้นได้สำเร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำ บางทีเขาก็ใช้ลางสังหรณ์มาประกอบในการทำงานเช่นเดียวกัน เช่น เขารู้สึกว่าคนคนนี้ไว้วางใจไม่ได้ เขาก็จะหลีกเลี่ยงที่จะให้คนนั้นไปอยู่ในตำแหน่งบางตำแหน่งที่มีความเสี่ยง และลางสังหรณ์นั้นมักจะแม่นเสมอครับ หลายครั้งไอเดียดีๆ ความคิดใหม่ๆ มักจะได้รับจากการทำงานอดิเรกหรือในยามพักผ่อนครับ เขาก็จะนำความคิดดีๆเหล่านั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิตในการทำกิจการงานต่างๆ บางปัญหาที่ซับซ้อน อยู่ๆเขาก็มีความคิดดีๆเกิดขึ้นมาทำให้พบวิธีแก้ปัญหานั้นอย่างง่ายดายครับ สิ่งที่สำคัญก็คือบรรยากาศที่เงียบสงบและมีปัจจัยที่เกื้อหนุน เขาจะมีเซนส์และเข้าใจดีถึงสถานการณ์ที่อยู่รอบๆตัวว่าใครมีความเป็นมิตร ใครที่มีความเป็นศัตรู ใครที่มาหวังผลประโยชน์ หลายคนมักจะคิดว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่เข้าใจได้ยาก แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เนื่องจากสภาวะจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมีความละเอียด ดังนั้นในบางครั้งที่ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีจิตหยาบจิตคิดร้าย เขาจะรู้สึกอึดอัด และรู้สึกว่ามีพลังงานลบอยู่รอบๆตัว เขาจะหาโอกาสออกจากบริเวณนั้นผู้คนเหล่านั้นโดยทันที เขาจึงมักหลีกเลี่ยงบรรยากาศและสถานการณ์ที่มีแต่การขัดแย้งการทะเลาะวิวาท ในการทำงานนั้นบ่อยครั้งโดยความรู้ความสามารถเขาได้รับการเสนอให้เข้ารับตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่เขาเคยปฏิเสธเหมือนกันเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเข้าไปสู่ในบรรยากาศที่มีการแข่งขันแย่งชิงทะเลาะเบาะแว้งเพราะการแย่งชิงตำแหน่ง ด้วยจิตใจที่มีความเมตตากรุณาและสงสารมนุษย์และสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อน พื้นฐานจิตใจนี้จะทำให้เขาเป็นผู้ที่มีความอดทนสูง เขาจะมีความอดทนต่อสถานการณ์รอบๆตัว สถานการณ์ที่ดีหรือร้ายไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาหวั่นไหวได้ อดทนต่อผู้คนที่แวดล้อมเพราะเขาเข้าใจความยากลำบากของมนุษย์ การช่วยเหลือทั้งมนุษย์และสัตว์ ในหลายครั้งที่ทำให้เขาเข้าไปสู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่เขาเองไม่เคยลังเลที่จะตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจึงมีพรสวรรค์ในเรื่องของการศึกษาในการเล่าเรียน แม้แต่ในการทำงานนั่นเพราะเขาเป็นผู้ที่มีสมาธิจิตดีจากการสั่งสมภาวนามานะครับนอกจากนั้นจิตเขามีความละเอียดจากการที่จิตมีความเมตตากรุณาจิตจึงรวมได้ง่าย สภาวะนี้เองจึงส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนหรือในเรื่องของการทำงานทำการต่างๆครับ นอกจากนั้นแล้วจากการที่เขาเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องราวต่างๆสนใจในการศึกษาหาความรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆศึกษาเรื่องราวของผู้คนเข้าอกเข้าใจผู้คน ดังนั้นเขาจึงมีองค์ความรู้ต่างๆอยู่ในหัวของเขาค่อนข้างมากเวลาคิดเวลาอ่านเวลาจะทำอะไรเขาจึงมีข้อมูลที่จะมาเลือกใช้ ที่จะดำเนินการที่จะหาวิธีการเพื่อไปสู่เป้าหมายเป็นอย่างดีนั่นเองครับ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า ถ้าหากท่านพบผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ในวงการไหนเขาจะมีวิธีคิดวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนใคร และเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อองค์กรและสังคมนั้นๆเป็นอย่างยิ่งครับ โดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นผู้ที่มีพลังในการเรียนรู้สูงมากเขาชอบที่จะอ่านที่จะคิดที่จะเขียน ที่จะทำสิ่งใหม่ๆเหมือนมีพลังงานอันมหาศาลประจุอยู่ในตัวเขา นอกจากนั้นแล้วเขายังเป็นนักเดินทางท่องเที่ยวตัวยงอีกด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะไปกับกรุ๊ปทัวร์ไปกับผู้คนมากมาย หลายครั้งเขาเดินทางไปตามลำพังไปยังสถานที่ที่เขาตั้งใจไว้ หรือบางครั้งอาจจะไปกับเพื่อนสนิทที่รู้ใจ เพราะการเดินทางท่องเที่ยวจะเป็นการเสริมพลังความคิด พลังใจ พลังกายให้เขาได้เป็นอย่างดีมาก ครับเรื่องราวของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมีสิ่งที่น่าค้นหาอยู่อีกมากมายนะครับ ซึ่งถ้าหากท่าน ได้รู้จักผู้คนที่มีเส้นนี้อยู่บนฝ่ามือ ท่านก็จะได้เรียนรู้ถึงอุปนิสัยใจคอและเส้นทางชีวิตของเขาเหล่านั้น แต่ถ้าหากท่านเป็นผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ในมือของท่านเอง ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่โชคดี และท่านจะได้นำความรู้นี้นำเอาศักยภาพที่ท่านมีออกมาใช้ เพื่อสร้างประโยชน์สร้างความสุขให้แก่ตนเองและสังคมแวดล้อม ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ